แล้วไอ้ฮาคาริมันไปยืนดูเสาไฟฟ้าทำไมจาน ผมว่าจานน่าจะตายไม่ได้ตายเพราะ ultimate หรอกน่าจะตายเพราะหัวชนเสาไฟฟ้า
ออเรนจ์
ไอ้เหี้ยมันยืนมองไม่ละสายตาเลยอาจารย์
กูนำมาเย่ Huh? ก็คือนัดบวย
Shut up
ไม่เป็นภาษาคนเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยงั้น
จ้า เหี้ยแม่งมึงเดินมาไม่ทันได้กดเคาน์เตอร์ได้ซ้ำ
เฮ้ยจานลงบีบอยบีบอยบีบอย
เอาเลยปล่อยมันมีบอลใส่กูเอาเลยไล่กูดิไล่กูดิ
I just love my dog.
โอ๊ย <laughs> ไปเล่นเนาะ <laughs> ทำอะไรอ่ะเฮ้ย
อ๋อยืนนิ่งๆเฉยอ๋อ ไอ้เจ๋ก็ โอ้ปากกังสายเย้
ไอ้เหี้ยเต้นเลยเต้นเลยจุดแบงแบงไอ้เหี้ย
นอนนะ
เออ
เออ
ว้า
ไม่ได้ตายห่าไปแล้วไอ้เหี้ย
อะ
เหี้ย
อยากกลับไป
มึงเอาดิ มึงรู้ป่ะไอ้เหี้ยเรื่องคนเต็มอ่ะโดนเคาน์เตอร์ทีมันเลี่ยนเหลืองๆเลยนะจะบอกให้ขอเงินหน่อยดิ จิ้มเลย
อืมเอา
เอาเลยมาเลยเอาเลยเอาเลยเลย
เอาไปเลย brother brother เอา brother
เอาเลยมาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย อ๋อ สองมาสองมา
โอ้ brother
โอ้บิ๊กบอยบิ๊กบอยถอยไปถอยไปกูโดนเองกูโดนเอง
โอ้
ฝั่งนู้นเร็วกว่า
เอา
เอ้า
เอาจานเอาจาน cancel มันได้เหรอ
อ๋อ อ๋อกูต่อยมัน
โอ้
อ๋อต่อย เอาดิ
แม่เย็ด โอ้
<laughs>
เต้นเลยเต้นเลยเต้นเลย
นี่จิ้มเลย เจี๊ยเจี๊ยไอเด็กแก่หลอกกูซื้อตะโพกไอสัตว์
<laughs>
ของปลอมมึงไงไอ้เหี้ย เอาเลยต่อยมาเลยให้กูโดนทั้งคู่ไปเลยเอาเลยบัตเทอร์อะไรกูดิ
เอาละ โทโด มึงโคม่าได้เลยนะนั่นน่ะ
คุณฉันรับไหวนะ
ตามที่นายพูดเลยแล้วกันโทโด
หลบหลบ
โอ้โอ้ยยาฮู
ยาฮูเออกูโดนเองกูโดนเอง
อ๋อ โทโด เอาไอ้มีดกู เอา
เอาดิ ไปไปไป
เอาเลยเอาเลยเอา
เอาเลยมุมเลย ยัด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  อยู่ด้านบนทำไมด้านทำไม เอาดิ จะตายอ่ะ
โอ้ย
เอายาฮูถอยไปถอยไปกูโดนเด็ก มันโคม่าเลย
โอ้โหโอ้โอ้ โอ้
แล้วอย่าเข้าใกล้นะมันเผื่อมันมีอาณาเขต ถ้าเข้าใกล้จริงๆก็ต้องต่อยมันให้โดนอ่ะ ขอโทษที <laughs> เอาดิเอาดิ
ตายยัง เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ เซิร์ฟปิงจานเต็มตัว
กูเตรียมตัวตายอยู่ โย่อ๋อพี่แกเน้น แตก ไม่อึดเลยอ่ะแตกไวจัง โอ้ยจะยิงกูเลยอ่ะ
ยิงเลยไอ้เหี้ยพูดอย่างนี้
โอ้เบเบ้ กูหน้ามาเยอะ หักคอเลยน้อง
กดผิด
อ๋อ อ๋อเชี่ยเชี่ย โดนด้วยอ๋ออ๋อเปลี่ยนใจแล้วเหรอ
จุกจุก
จุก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 เออ
โอ้ยทำไมมันโดนกูอะ ไอ้เหี้ยเตะข้างหน้ายังไงไม่โดนข้างหลังวะจานกูไม่เข้าใจ
กูไม่รู้ดิ
เอ้า
sorry เป็นสองแล้วเหรอ
เฟสสองเหรอ
ต่อยทีละห้า มีท่ารัวๆไหม
ถ้ารวมๆไม่มีอ่ะ
ไอสัตว์อ๋อยแม่งบล็อกไอ้เหี้ย เอาเคี้ยวกดผิด
มันไม่ได้บล็อกจานจานทำบล็อกมันแตก
เอาดิ โอ้ย ไปไปไป เอาเชี่ยชิบหาย
เอ้า อ้าวไอ้เหี้ยแย่แล้วเออกูตายเลย
ก็ไม่ โอ้พี่ยืนนิ่งเลย
ต่อยโง่เออต่อยโง่ โลมันหายไวกว่า
เอาดิยิงกูเลยแค่นี้แหละเจ็บเหรอกูไม่เจ็บหรอกเว้ย เจ้านามาเยอะ อาณาเขตเองตายบ่อยๆใช่ไหมอ๋อไอ้เหี้ยมึงขบวนท่าอะไรเนี่ย อีกนิดเดียว หักคอ ไม่ ฟัน เชี่ยตายซะ เฮ้ยโรแลนด์
<laughs> เศร้าเลย
เองพยายามหลบก่อนไหม
รู้อยู่แล้ว
เอาดิ ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
โอเคเราขอเจียนมาก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่กูนัดเดียวตายเลยเหรอ
<laughs> เออ
ไม่บอกว่าเลือดกูเหลือน้อย
ผมก็ไม่รู้
วอยอีกแค่ไหน
นิดนึง ก็น่าจะโรแลนด์น่าจะยิงได้อีกรอบนึงอ่ะอันตีอ่ะ
มึงเลิกหลบกูดิอ๋อเชี่ย
<laughs> ไม่หลบแล้ว <laughs> พูดอย่างนี้ไม่หลบแล้ว
มาดิ แอมบาย กูยังไม่ตาย ไอสัตว์ โอ้ยเชี่ย เอาดิ เอาแล้ว ถึงเวลาที่จะอีกของกูแล้วโว้ย
แต่เหมือนกับว่ามันไม่ได้บล็อกนะ
ไม่รู้ดิ มีโอกาส
ตีก่อนนะ ไม่ติด
ถ้ามันไม่บากูต้องสู้กับมันตรงนี้คนเดียวแหละ เราไม่ได้จะหมด กูตายเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่เห็นเลือดตัวเองไงสัตว์ผมไม่เห็นเลือดตัวเองเพราะเกมแม่งบั๊กแม่งก็เสือกลืมชื่อท่าไอ้เหี้ยน่ะ
มาดิ
โอ้ โอ้ ไหนสวอมปะ
เออเราเดินไปกันเลยไปโอ้โหกูแบกเป็นสี่ขาเบน เดี๋ยวดิ ลอง skill ดิลอง skill ดิ
ลอง
เรียกไม่ลดเลยเหี้ยแต่ไม่กูตายไปเลยอ่ะ ให้ลอง skill มี skill อื่นแบบว่ามี skill E อ่ะ R ดิ R ดิ R ไม่มี T ไม่มี Y ไม่มี F ไม่มี เอ้ย G คือไม่
เฮ้ย
take damage ใส่มึงเลยเว้ย
หรือผมต้องตีจานหรือผมต้องตีจานตอนมันแดงวะไอตอนมันแบบไอ้นี่อะ ท่าเดินแม่ง
ตัวไม่อย่าง ตัวอย่างโก้เลยเหี้ย ถ้า Z ไม่มี X ไม่มี C V ไม่มี
ลองอีลองอี
H อ่ะ H J เดี๋ยวขอลองดูหน่อยดิว่า take damage กูจะโดนหรือเปล่าถ้ากูกด E
ลอง In combat แล้วมึงจะทำมาทำเหี้ยอะไรอ่ะ
คือไม่โดนเหี้ยอะไรเลยอ่ะคือไม่ได้เหี้ยอะไรเลยแล้วมึงมาทำไมเนี่ยตัวปั่นเหรอ
เอาไว้ เอาไว้มา กดระเบิด ไอ้เหี้ยกูเกือบตาย
เฮ้ยกูอยากรู้จริงอ่ะเบสอยากรู้จริงว่ะ ตบไม่ได้โถเอ้ยเดี๋ยวว่าตบได้
โอ้โอ้ โอ้ โอ้
skill กู
โอ้โอ้โห ไอ้เหี้ย เอาแย่ละ ตบกูตบกูตบกู โอเค
เดี๋ยว <laughs>
และคุณหัวโดนี่หมายความว่ายังไงกันนะ ดำเหมือนกันรู้นะชา
มาก่อน อ๋ออ๋อ
เลือดเลือดจานมันยังเขียวอยู่เลย
จับแม่งเลยสัตว์หมันไส้เหี้ย
<laughs> แจงแบง
อู้ แล้วกูโดนด้วยไง
ดีมากดีมาก
เฮ้ยมึงอย่าตกแบบนะไอ้เหี้ยกูขอร้อง
หนี เดี๋ยวหนีก่อนนะโทโด
ได้
<laughs> เออยังให้อยู่
คอนโบ แต่มันเลือดเหลือ 1,200 ลบนะ เอาเลย
เฮ้ยทันอยู่ เฮ้ย20 20 20 20 20
ได้ปะการนาเขตได้ปะ
ไม่ได้ ไม่ได้
อู้ชีด แล้วก็ให้กูตายก่อน โอ้โทษที เหี้ย ไอสัตว์ผิด
<laughs> ชิกาตะไน
โอเค ยิงไปทางนั้นเลยยิงไปเลย ไม่เป็นไร
อยู่ข้างหลัง
ไม่ทันละ สัตว์นี่ก่อนแล้วกัน ขอแป๊บนึง ใครเป็นผงเลย
โดนบทไปแล้วไอ้น้อง
เอาดิสภาพนี้
เออกูลืมไป
ว่าเองจะเป็นคนร้ายต่อไป
<laughs> เออลืมโอ้โห
ไม่ต้องเบส ไม่ต้องบาเทอร์กูกดมึงออกมาไม่ได้เหี้ยเดี๋ยวดิ
<laughs> หนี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 
ต่อยเลย เองอะต้องหนีไม่ใช่กู
เอาเลยเอาเลยยังไงก็ได้แล้วยังไงก็ได้แล้ว เดี๋ยวผมต่อด้วยจีนะ
เอ็ก นี่ต่อเลย
แต่ผมไม่มีจีนะจานต่อเลยจานต่อเลย ผมต่อด้วยมุราสกิมุราสกิเฮียละ
โอ้ยแม่งไม่ได้กดวิ่ง นี่ทันอยู่
เดี๋ยวผมจานมีเอ็กป่ะ
มีเอ็ก เอาตัว
<laughs> มันแล้วทำไมมันติดจานน่ะ
ถอยไปไกลๆแล้วจะเดี๋ยวใช้ skill X
ได้
สวย กูแล้วกูโดนด้วยไง แล้วกูถูกฆ่ากูตายอย่างเท่เลยเหี้ย
โอ๊ย ตายปะ
ตายดิอันไม่กลัว cutscene อะ
เออสวยดิ แล้วมันอยู่ไหนวะ
ไปอีกโลกหนึ่งอะดูดิ
<laughs> สวยดิอย่างเงี้ย
ผมมาแล้ว
มึงเจอเอ โรแลนด์มึงเจอเอเนลแล้ว มึงเจอเอเนลแน่ <laughs> มึงโดนไอ้วีฟเป็นไงอะมึงวีฟแล้วมึงโดนวีฟกลับไปเหี้ยมึงมีแต่ดำแต่เหี้ยนี่ใส่ลุ้งเลยเหี้ย
กูวีบกว่า
<laughs> อีเหี้ย โอ้โหว้าวเคยอยู่นั่น
วิทอรี โคตรเหี้ยเลยไอ้เหี้ยภาพโมเดลเราบอกเอเดลอะ
นั่นแหละเอเนล ผมบอกว่าเอเนลมันเหี้ยไว้อย่างนั้นแหละ
วิทอรี เรียบร้อย
<laughs> หายเลย
หายเลย บ
ได้ปะ
เบิร์นโอ้ไม่ได้
อ๋อ เก็บเท่าไหร่วะ
มันตายแน่ไอ้เหี้ยเลียนเลี้ยวเลียนหมดแล้วแหละ
โอเค ไม่ได้
ได้
ได้ปะ
ไม่ได้มั้ง ไม่ได้เหมือนกัน
15% ไอ้เหี้ย
잘리고 싶어요? 뼈가 녹아요. 살이 터져요.
การมันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
죽지 는 않아요.
ขนาดมึงหาพวกกูยังได้เลยนะ
เฮ้ย เบส
ได้เหรอ ได้โรแลนด์แล้วเหรอ
ใช่วะ เออ
เชี่ยได้หน้ากากมาแล้วเหรอ
เปล่ามันได้เป็นรูปของประธานาธิบดี roblox
เอาจริงดิ
เออแล้วกูกดให้มันกินแล้วกูก็ได้มาเลย
เออดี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 
แล้วกดตีไง
ก็จะต้องเลือกการ์ดอ่ะกด E มั้ง
อ๋อ E เดี๋ยวลองกับอากาศก่อนดีกว่า อ๋อมันมีค่าคอร์สด้วย
ใช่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 
โอ้นี่นะ
ใช่
มีค้อน มีกรงเล็บ โอ้โหแม่งก็ใช้ยากอยู่เหมือนกันนะ เพราะมันมีแค่ skill ให้ใช้แค่อันเดียว
ใช้ยากใช้ยาก อ่าใช่ใช้ยาก
อันนี้คือมันต้องอะไรยังไงเนี่ยต้องฆ่าคนหรืออะไร
อืมมันก็ต้องฆ่าคนให้ได้อะก็ยิ่งก็เอาง่ายคือ5คนแหละมั้งผมว่า
เป็นโรแลนด์เป๊ะไอ้เหี้ย
ก็โรแลนเลยเราง่ายแค่ว่าเราจะกากกว่าโรแลนเยอะ เยอะสุดๆเลยอะ
มันบอทไหนมันล็อก
ไอ้เหี้ยโรแลนเลือดมันพันกว่า
เนี่ยเอาไปเลยกูให้เลยไอ้เหี้ยไอ้ตัวทุเรศพันนี้ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยตีแทบตายได้ skill มาอย่างเงี้ยแต่ฮาคริเกิดเดี๋ยวโซโล่โชว์ไอ้น้อง
ซาว่าโผล่มาไอ้เหี้ยคลิปอัดมาเก็บ โตเป็น10 กว่าชั่วโมงไอ้เหี้ยเพื่อตัวแค่เนี้ย
เออไอ้เหี้ย
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면.